เอาไว้ ความลำบากจึงตกไปอยู่ที่พระอิศวรมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ เพราะต้องมาปวดหัวกับเขาพระสุเมรุที่เอนเอียงจนอยู่ไม่ได้ พระอิศวรเนี่ยนะครับจึงเรียกเหล่าเทวดา คนธรรพ์ นาครุฑรวมถึงพญากากาศหรือพาลี และก็สุครีพสองพญาวานรจากเมืองขีดขิน ให้มาช่วยกันแก้ปัญหาในครั้งนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวรอย่างพร้อมเพรียง และก็เริ่มการประชุมปรึกษาหารือกันว่า จะให้เหล่านาคเนี่ยมาพันรอบเขาพระสุเมรุเอาไว้ และก็ให้คนอื่นๆ ช่วยกันฉุดดึงให้เขาพระสุเมรุตั้งตรงดังเดิม และเมื่อถึงฤกษ์งามยามดีแล้ว พระอินทร์ก็เป่าสังข์ส่งเสียงก้องกังวานไปเป็นสัญญาณในการเริ่มงาน เหล่าเทวดา คนธรรพ์ ครุฑพร้อมด้วยพญากากาศและสุครีพ ต่างก็ช่วยกันฉุดกระชากลำตัวของพญานาค เพื่อดึงให้เขาพระสุเมรุกลับมาตั้งตรงขึ้นให้ได้ แต่แม้ว่าพวกเขาจะออกแรงกันจนเต็มที่แล้วก็ตามนะครับ มันกลับไม่มีทีท่าเลยว่าเขาพระสุเมรุจะกลับมาตั้งตรงได้ แต่ละคนเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยล้ากันอย่างมาก หมดกำลังกายและกำลังใจลงไปทุกๆที ตอนนั้นเองแหละครับ สุครีพบุตรแห่งพระอาทิตย์ก็เกิดความคิดอันแสนฉลาดขึ้นมา สุครีพสั่งการให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดึงหางพญานาคอย่างเต็มกำลังอีกครั้ง ส่วนตัวเองก็ไปรออยู่ที่ตรงสะดือของพญานาค เมื่อทุกคนออกแรงดึงจนลำตัวของพญานาคตึงจนถึงที่สุดแล้ว สุครีพก็จัดการแหย่นิ้วจี้ตรงกลางสะดือของพญานาคทำ
พญานาคสะดุ้ง